สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกเทคโนโลยีมันหมุนเร็วจนเราตามแทบไม่ทัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเทรนด์ไหนกันแน่ที่สำคัญ แล้วเราต้องจับตามองเป็นพิเศษ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็คือประโยคนี้แหละครับ เทคโนโลยีคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยแม้แต่วินาทีเดียว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบโหมกระหน่ำเข้ามาเลยดีกว่า คือในทุกๆวันเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นมาท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราตลอดเวลาเลยครับ พอโลกมันหมุนเร็วขนาดนี้การตามให้ทันเลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่สนใจเลยก็ว่าได้ครับ แต่อย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นภาระนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นมาก ที่เราจะได้เห็นอนาคตก่อนใคร คำถามก็คือ แล้วเราจะตามทั้งหมดนี้ให้ทันได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อของใหม่มันมาทุกวันเลย เราควรจะเริ่มมองจากตรงไหนดี ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เรามีเหมือนกับแผนที่นำทางสู่อนาคตมาให้ดูกัน เราจะมาเจาะลึกกันที่ 3 เทคโนโลยีหลักๆ ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจว่า โลกกำลังจะหมุนไปทางไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของนวัตกรรมยุคใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Cloud Computing ครับ ถ้าให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันก็คือการที่เราย้ายการประมวลผลกับที่เก็บข้อมูลต่างๆ เนี่ยไปไว้บนอินเทอร์เน็ต แทนที่จะอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งเจ้านี่แหละครับ คือรากฐานที่ทำให้เทคโนโลยีเจ๋งๆ อีกมากมายเกิดขึ้นมาได้ พอมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็มาถึงตัวที่ 2 ครับ เทคโนโลยีที่จะเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเข้ากับโลกดิจิทัล ใช่แล้วครับ Internet of Things หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ IoT นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับว่า อุปกรณ์ทุกอย่างเลย ตั้งแต่นาฬิกาข้อมือไปจนถึงรถยนต์ มันสามารถคุยกันเองได้ผ่านอินเทอร์เน็ต โอ้โห นี่แหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมาก ๆ ของภาพอนาคตเลย และแน่นอนครับ เมื่อมีตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แล้ว มันก็นำมาสู่เทคโนโลยีที่ 3 ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาโดยตรงเลย ก็คือ Big Data นั่นเองครับ คือพออุปกรณ์ IoT จำนวนมหาศาลมันเชื่อมต่อกับคลาวด์ตลอดเวลาเนี่ย มันก็สร้างข้อมูลขึ้นมาแบบเยอะมากๆ Big Data ก็คือเทคโนโลยีที่เข้ามาจัดการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนั้น เพื่อดึงเอาความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อนั่นเองครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการมองภาพรวมทั้งหมด เราจะเห็นว่า 3 อย่างนี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันเลย แต่มันทำงานประสานกันเหมือนเป็นวงออร์เคสตราวงใหญ่เลยครับ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนโลกได้เลย ย้ำกันอีกทีนะครับ Cloud Computing IoT และ Big Data 3 เทรนด์นี้แหละครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนอนาคต ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะฮะ IoT คือเครื่องมือที่คอยเก็บข้อมูล Cloud คือสมองกลที่ใช้ประมวลผล ส่วน Big Data ก็คือความรู้ที่เราสกัดออกมาได้จากข้อมูลนั้น เห็นไหมครับว่ามันขาดกันไม่ได้เลย ดังนั้นแค่การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของ 3 เทคโนโลยีหลักๆ นี้ ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วครับ มันเหมือนกับว่าเรามีเข็มทิศอยู่ในมือ ที่จะช่วยให้เราไม่หลงทางในโลกเทคโนโลยีที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในบรรดาเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ตัวไหนกันแน่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้มากที่สุดในอนาคตอันไกลนี้